มสปอร์ตได้แสดงความคิดเห็นว่า สุภโชคควรจะคืนบอลให้กับทีมเวียดนาม เพราะชัดเจนว่าผู้รักษาประตูได้โยนบอลออกนอกสนาม เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหลังจบเกมโคมาซาดะอิชิของไทยก็สร้างความขัดแย้งเมื่อเรียกประตูนี้ว่าสวยงาม ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกไม่พอใจ เพราะพวกเขาเชื่อว่านั่นไม่ใช่ประตูที่ถูกต้องตามความหมาย โค้ชคิมซังซิกของทีมเวียดนามแสดงความผิดหวังอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการกระทำของซูปาร์ค โดยเน้นว่า ฟุตบอลต้องมีจิตวิญญาณของการเล่นกีฬาอย่างสูง ควางไฮหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นของเวียดนาม ก็ได้ออยออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมนี้เช่นกัน โดยยืนยันว่าเขาจะไม่มีวันทำเช่นนั้น ผลของการทำประตูที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงนี้ ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการแข่งขัน แต่ยังทิ้งรอยแผลในใจของแฟนบอลอีก